ระหว่างทางไปหย่า ผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าได้ยินเสียงในใจของภรรยา ภรรยาผู้แสนเย็นชาและเงียบขรึมของผม ภายนอกมองผมด้วยสายตารังเกียจ แต่ในใจกลับเป็นอีกเสียงหนึ่ง ที่รัก ฉันไม่อยากหย่า ถ้าฉันบอกว่าตอนนี้ฉันไม่สบาย จะได้ไหมนะ ที่รักอย่าทิ้งฉันไปเลย ผู้หญิงที่ทั้งขาวสวยขาเรียวยาวอย่างฉัน ถ้าใครเจอเข้าเขาไม่คืนให้คุณหรอกนะ เมื่อได้ยินแบบนั้นผมก็อดถามไม่ได้ เมื่อกี้ผมได้ยินอะไรแปลกๆหรือเปล่านะ ผมมองผ่านกระจกมองหลังอย่างไม่แน่ใจ ก็เห็นแค่ภรรยาที่นั่งข้างคนขับ กำลังมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสีหน้าเย็นชา ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นแค่ภาพหลอนของผม ผมเลยลองอย่างเชิงถามไปว่าถ้าเราหย่ากัน คงไม่กระทบคุณมากใช่ไหม โจรั่วหานได้ยินคำถามของผม ก็ตอบเรียบๆว่าคงไม่กระทบอะไรมากหรอกค่ะ แต่ในแวดวงของเรามีเรื่องที่รู้กันอยู่ ว่าไม่มีการหย่าร้าง มีแต่คู่ครองเสียชีวิต พูดถึงฉันอยู่ ถ้าเขาหย่ากับฉัน ฉันจะไปเผาตัวเองที่เมเลย ไม่มีสามี ต่อไปฉันคงอยู่ไม่ได้แล้ว ฉันไม่อยากหย่า ฉันอยากให้สามีกอด พอได้ยินเสียงนี้ ผมก็มองไปที่เบาะข้างคนขับอีกครั้งอย่างลังเล โจรั่วหานที่ทำหน้าบึ้งตึงบนใบหน้าสวยๆของเธอ นี่ไม่น่าจะใช่หูแว่วแล้วล่ะ หรือว่าผมสามารถได้ยินเสียงในใจของภรรยาได้แล้ว เมื่อกี้ผมแน่ใจมากว่าปากเล็กๆของเธอไม่ได้ขยับเลยสักนิด โจรั่วหานเหมือนจะรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง ก็หันมาสบตากับผมทันที วันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ เรื่องหย่าไว้คราวหน้าได้ไหมคะ โจรั่วหานเธอช่างกล้าหาญ ในที่สุดก็พูดออกมาแล้ว สามีจะยอมตกลงไหมนะเราจะได้กลับบ้านแล้วก็ไม่ต้องหย่ากัน ไม่มีสามีแล้วฉันจะอยู่ยังไง ต้องดิ้นทุรนทุรายไหมนะ ทำตัวน่ารักใสๆหรือเซ็กซี่ดี ถุงน่องลูกไม้ถุงน่องขาวหรือว่าถุงน่องตาข่าย สามีชอบแบบไหนกันแน่นะ ฉันจะเปลี่ยนให้หมดเลย ตอนนี้ผมรู้สึกแค่ว่าเสียงมันดังไปหน่อย แต่ผมก็แน่ใจว่านี่คือเสียงในใจของโจรั่วหาน ไม่มีบทพูด ผมจึงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง และพูดออกไปว่างั้นวันนี้เรากลับกันก่อน พอได้ยินแบบนั้น ดวงตาของเธอก็เป็นประกายขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็รีบเก๊กหน้าขรึมทันที และพยักหน้าอย่างไว้ตัว ก็ได้ค่ะระหว่างทางกลับ ในที่สุดโจรั่วหานก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ในใจเธอไม่เพียงแต่ฮัมเพลงอย่างมีความสุขตลอดทาง แต่ยังเรียกสามีสามีไม่หยุดปาก ตอนนั้นเองผมถึงได้รู้ว่า ผมไม่รู้จักภรรยาของตัวเองเลยสักนิด ไหนบอกว่าเป็นศาสตราจารย์สาวผู้เย็นชาไง และยายคนช่างพูดเหมือนเทปบันทึกเสียง แถมยังชอบทำเสียงออดอ้อนนี่มันใครกัน ตอนนั้นผมกับโจรั่วหานถือว่าแต่งงานกันแบบสายฟ้าแลบ ตกลงกันไว้ว่าจะค่อยๆสร้างความสัมพันธ์หลังแต่งงาน แต่เราสองคนงานยุ่งเกินไป แถมโจรั่วหานก็มีนิสัยค่อนข้างเย็นชา ไม่มีบทพูด จะเรียกว่าสามีภรรยาก็ไม่ถูก คงเป็นเหมือนเพื่อนร่วมห้องมากกว่า เพราะเรานอนแยกห้องกันมาตลอด หลังจากถึงบ้าน เราก็เข้าบ้านทีละคนเหมือนเคย ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย ไว้เจอกันวันหยุดนะคะ แต่ตอนที่เธอหันหลังขึ้นไปชั้นบน ผมก็ได้ยินเสียงในใจเธออีกฮิฮิ ต้องรีบไปหาข้อมูลวิธีง้อสามีแล้ว ใช่แล้วถุงน่องของฉันต้องเอาออกมาแล้ว ไม่รู้ว่าสามีจะชอบแบบไหน ฉันจะใส่เดินไปหาเขาแบบเนียนๆได้ยังไงนะ โอ้ยหงุดหงิดชะมัด ทำไมฉันถึงชอบคนเย็นชาแบบนี้นะ คนหยิ่งๆอย่างเธอ จะชอบคนอื่นนอกจากคนเย็นชาไม่ได้เหรอ ฉันเองก็เร่าร้อนนะเกลียดตัวเองสามวิแล้วก็กลับไปชอบเขาใหม่ ไม่มีบทพูด พอได้ยินแบบนั้นผมก็เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม ใครกันแน่ที่บอกว่าตัวเองชอบคนเย็นชา นี่มันใส่ร้ายกันชัดๆ แต่พูดจริงๆ นะ ความแตกต่างนี้ ทำให้ผมสนใจโจรั่วหานขึ้นมาอย่างมาก แน่นอนว่าที่สำคัญที่สุดคือ น้ำเสียงของเธอไม่เหมือนคนที่ไม่มีความรู้สึกต่อผมเลยสักนิด ผมรู้สึกว่าระหว่างเราสองคนน่าจะมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง แต่น่าเสียดายที่ ตลอดบ่ายนั้นผมไม่เห็น โจรั่วหานออกมาจากห้องเลย อยู่ห่างกันเกินไป เหมือนจะไม่ได้ยินเสียงในใจของเธอแล้ว มื้อค่ำมีนัดกับลูกค้า ผมเลยไปเคาะประตูบอกโจรั่วหาน แล้วก็เตรียมตัวออกไป เสียงตอบกลับที่เย็นชาดังมาจากข้างใน แต่ในใจเธอก็เริ่มคร่ำครวญอีกตามคาด สามีไม่ได้กินข้าวกับฉันมานานแล้ว เขาไปหาลูกค้าตลอดเลย แต่มันคืองานของสามีนี่นา เขาต้องชอบภรรยาที่เชื่อฟังและเข้าใจ ฉันคงเข้าใจอะไรไม่พอ เขาถึงได้อยากหย่ากับฉันใช่ไหม อืมตาร้องให้จนบวมแล้ว ฉันต้องดูดีนะ เดี๋ยวค่อยประคบเย็นไม่ใช่สิ ทำไมถึงร้องให้ล่ะเนี่ย อยู่ๆอารมณ์ของผมก็ซับซ้อนขึ้นมา เพราะภาพลักษณ์ของโจรั่วหานในใจผม คือศาสตราจารย์สาวผู้เย็นชามาตลอด ไม่เคยคิดเลยว่า ในใจของเธอจะเป็นคนที่ชอบออดอ้อนขี้แยะ หลังจากคุยโปรเจกต์กับลูกค้าเสร็จ ผมก็รีบกลับบ้าน ตอนนี้ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนอนอยู่บนเตียง คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้แล้วในหัวก็วุ่นวายไปหมด หลักๆคือจะหย่าหรือไม่หย่ากันแน่ ปกติผมเป็นคนไม่ชอบยืดเยื้อ ก่อนจะหย่าคงต้องคุยกับโจรั่วหานก่อน ดูว่าในใจเธอคิดยังไงกันแน่ ขณะที่กำลังคิดอยู่ก็มีเสียงเคาะประตู ผมได้สติแล้วลุกขึ้นนั่งบนเตียง ผมเงยหน้าขึ้นไปก็เห็นโจรั่วหานยืนอยู่ที่ประตู เธอน่าจะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ผมยาวสลวยปล่อยสยายอยู่ด้านหลัง ดวงตาหงที่เคยเฉียวคมตอนนี้กลับทอดมองลงต่ำ เผยให้เห็นความน่าสงสารอยู่บ้าง มีอะไรเหรอครับผมหลบสายตาอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เพราะโดนเสียงในใจของเธอเมื่อเช้ากระทบ ดึกดื่นป่านนี้ ชายหญิงอยู่กันตามลำพัง ในหัวก็อดคิดถึงเรื่องถุงน่องแบบต่างๆไม่ได้ ฉันยังรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ คุณช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ น้ำเสียงขาดความเย็นชาไปเล็กน้อย กลับดูเหมือนจะมีความเขินอายปนอยู่ ที่รักอย่าปฏิเสธฉันเลยนะ ฉันจะร้องให้จริงๆ ด้วย เตรียมตัวมาทั้งคืนแล้วนะ ทำใจมาทั้งคืนเลย แต่ผมไม่ใช่หมอนี่ครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆผมพาไปหาหมอดีกว่า พูดจบผมก็กำลังจะลุกขึ้น แต่กลับถูกมือเล็กๆที่ขาวเนียนนุ่มกดไหล่ไว้ ไม่เป็นไรแค่ฉันรู้ว่าเป็นอะไร ก็แค่ก็แค่ก็แค่อะไรครับ ที่รักอย่ามองฉันแบบนั้นสิ กวางน้อยในใจฉันจะชนกันตายอยู่แล้ว ตื่นเต้นจังเขาหล่อมาก ฮิฮิ อาจจะเพราะเสียงในหัวของตัวเอง มันวุ่นวายเกินไปหรืออาจจะเพราะเธอตื่นเต้นเกินไป ผมก็ได้ยินเธอหลุดปากออกมาว่า ที่รัก ฉันรู้สึกอึดอัดหน้าอก คุณช่วยนวดให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ วินาทีนั้น ในห้องนี้มีคนอยู่สองคนแต่กลับเงียบสนิท ผมถึงกับได้ยินเสียงในใจของเธอหยุดไป อากาศเหมือนจะแข็งตัวในทันที และวินาทีต่อมา ผมมองสาวน้อยตรงหน้าที่หน้าแดงก่ำ เม้มปากไม่พูดอะไร ช่วยไม่ได้ผมเลยต้องเป็นฝ่ายเปิดประเด็นคุณอึดอัดหน้าอกเหรอครับ ไม่ไม่ใช่แค่โจรั่วหานในใจกำลังร้องไห้ อยากจะลงโทษตัวเองสองเท่าที่ทำอะไรไม่คิด ทำไมถึงพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกไปหมดเลยนะ ที่ฉันจะพูดไม่ใช่เรื่องนี้นี่นา ผมจ้องเธอเขม็ง รอให้เธอแก้ตัวไม่สิ รอให้เธออธิบาย ผลคือวินาทีต่อมา เธอจู่ๆก็ยื่นมือมาจับมือของผม ไปวางไว้ที่หน้าอกของเธอ กัดริมฝีปากสีชมพูของตัวเองเบาๆไม่ใช่ ก็ใช่ค่ะก็แค่อึดอัดหน้าอก คุณช่วยนวดให้หน่อยก็หายแล้วค่ะคนเรากล้าแค่ไหน ก็ทำได้แค่นั้น ไหนๆก็พูดไปแล้ว ก็ต้องกล้าเข้าสู้ ที่รักคุณทำได้อยู่แล้ว โจรั่วหาน มือของผมที่ถูกกดไว้ที่หน้าอกของเธอ ก็ขยับไปโดยไม่รู้ตัว ผมรับประกันว่านี่เป็นปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณจริงๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะลวนลาม แต่ว่านี่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ อย่าว่าเลยจริงๆ มันก็นุ่มดีเหมือนกันนะ หลังจากที่ผมกดไปโดยไม่รู้ตัว โจรั่วหานที่ยืนอยู่ ผิวที่เผยออกมาทั้งหมด ก็เหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู ผมผมจำได้ว่าท่านแน่นหน้าอกให้กินยานั่น ยาเซียวเหยาผมลุกขึ้นอย่างกระอักกระอ่วน ท่าทางก็ไม่เป็นธรรมชาติ แต่โจรั่วหานมาถึงขั้นนี้แล้ว ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะล้มเลิกกลางคัน เห็นผมจะลุกขึ้น เธอก็ยื่นมือมากดผมไว้ตามสัญชาตญาณ แต่แรงอาจจะควบคุมไม่ได้ วินาทีต่อมาเธอก็ล้มลงบนเตียงพร้อมกับผม โจรั่วหานเหมือนจะสัมผัสโดนอะไรบางอย่าง สามีมีกล้ามท้องด้วย ฉันก็ทำดีมาทั้งชีวิตนะไม่ได้โลภมาก แค่ลามกนิดหน่อยแล้วมันจะทำไมล่ะ ถ้าฉันฉวยโอกาสลูบกล้ามท้องเขาสักหน่อยก็คงไม่เกินไปใช่ไหม ดวงตาที่ว่างเปล่าของผมในที่สุดก็กรอกไปมา ถูกคำพูดหาว่าฉันลามกของเขา ทำเอาหน้าแดงไปหมด ผมยื่นมือไป จับมือเล็กๆที่กำลังจะลูบมาที่ท้องของผมไว้ ไม่งั้นเธอลุกขึ้นก่อน ผมโดนทับจนหายใจไม่ออกแล้ว โจรั่วหานกล้าแค่ในใจจริงๆด้วย พอผมเปิดปากเธอก็รีบลนลานใช้มือยันเตียงข้างหลัง เตรียมจะลุกขึ้น ปากก็พูดขอโทษซ้ำๆไม่มีบทพูด ไม่เหลือภาพลักษณ์สาวเย็นชาเหมือนเคย โจรั่วหานนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้น รู้สึกว่าทั้งตัวเริ่มอ่อนแรง ผมเห็นท่าทางของเธอ เลยได้แต่ยื่นมือไปประคอง ตอนแรกจะประคองที่ไหล่ แต่ท่านี้มันก็ดูแปลกๆสุดท้ายไม่รู้ว่าไปประคองที่เอวได้ยังไง โจรั่วหานที่กำลังจะลุกขึ้น พอโดนผมจับที่เอว ทั้งตัวก็แข็งทื่อไปครู่หนึ่ง วินาทีต่อมาทั้งตัวก็อ่อนยวบ แล้วล้มลงบนตัวผมอีกครั้ง ผมอ้าปากค้าง มือทั้งสองข้างยังประคองเอวเธออยู่เลย อยู่ๆก็มีคน ล้มลงบนตัวผมนิ่มๆแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเธอทำแบบนี้ ผมสงสัยได้ยากมากเลยนะว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ น้ำเสียงของผมเจอความจนใจเล็กน้อย ไม่ใช่นะคะ ฉัน เอวของฉันห้ามจับมั่วซั่วนะคะ คือคือมันค่อนข้างไวต่อความรู้สึก พอได้ยินแบบนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่าหลังจดทะเบียนสมรส มีครั้งหนึ่งที่เราออกไปกินข้าวด้วยกัน ระหว่างทางเจอเพื่อน ตอนเข้าไปทักทาย ผมยื่นมือไปโอบเอวเธอ ผลคือเธอทั้งตัวก็แข็งทื่อไปเลย รอยยิ้มบนหน้าก็หายไป แถมยังมองผมแวบหนึ่ง ทั้งหมดนี้ผมเห็นและรู้สึกได้ ตอนนั้นผมคิดว่าตัวเองทำอะไรไม่เหมาะสม เลยรีบดึงมือกลับ หลังจากนั้นก็มีอีกหลายครั้ง ที่ผมเผลอไปโดนเอวเธอ ปฏิกิริยาของเธอก็คือตัวแข็ง สีหน้าเปลี่ยนไป นานๆเข้าผมก็เริ่มสงสัย ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ชอบให้ผมแตะต้องหรือเปล่า คนเราก็มีสิ่งที่ชอบไม่ชอบ เหมือนกับตัวผม ที่ชอบผู้หญิงเอวสวย งั้นตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดสินะ ทำไงดีล่ะ พอรู้ว่าเอวเธอไวต่อความรู้สึก ผมก็ยิ่งตื่นเต้น ดูเหมือนจะโรคจิตไปหน่อย สองนาทีครึ่งต่อมาเราก็นั่งโซฟาหันหน้าเข้าหากัน ตอนนี้เธอมองผมด้วยสีหน้าเย็นชา แต่รอยแดงบนใบหน้ายังไม่จาง เหมือนกำลังรอให้ผมเป็นฝ่ายเปิดปากก่อน แต่จริงๆแล้วในใจกลับคิดว่าคุยอะไรกัน หึ นอกจากเรื่องความรักฉันไม่อยากคุยอะไรกับสามีทั้งนั้น ครั้งที่แล้วที่เขาจะคุยด้วยก็คือเรื่องหย่า ตอนนี้ผมไม่ได้จะมาคุยเรื่องความรักกับเธอ ถึงแม้ว่าเห็นภรรยาตัวเองน่ารักแบบนี้ จะคุยสักหน่อยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือตอนนี้ผมได้ยินเสียงในใจของโจรั่วหาน และท่าทีแปลกๆของเธอ คิดแล้วผมก็เปิดปากพูดผมเคยบอกว่าจะหย่า คุณก็ตกลงแล้ว เพราะคุณก็รู้ว่า ชีวิตคู่ของเรามีปัญหา ใช่ไหม จริงๆแล้วฉันไม่คิดว่าระหว่างเรามีปัญหาอะไรนะคะ การใช้ชีวิตร่วมกันทั้งหมด ก็เป็นไปตามที่เราตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ จริงๆ แล้ว ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลที่คุณจะหย่า แต่ฉันเคารพการตัดสินใจของคุณเสมอค่ะ พูดจบก็ยื่นมือที่เรียวยาวสวยงาม ไปทัดผมที่ข้างหูเบาๆ ดูมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างบอกไม่ถูก ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนี้ ในใจเธอกำลังคร่ำครวญ ทำลายบรรยากาศของฉากนี้ ทำไมสามีถึงจะหย่าล่ะ หรือว่ามีผู้หญิงที่ชอบอยู่ข้างนอกแล้ว นางจิ้งจอกตัวไหนกัน หุ่นดีกว่าฉันเหรอ หรือว่าสวยกว่าฉัน การศึกษาสูงกว่าฉันแข็งแกร่งกว่าฉัน หรือว่าตายด้าน ถึงแม้ว่าฉันจะแกล้งทำก็เถอะ แต่ก็ทำได้ดีมากแล้วนะ นางจิ้งจอกตัวไหนมาแย่งสามีฉัน คำพูดในใจที่พรั่งพรูออกมา ทำให้ผมรู้สึกเหมือนขมับตัวเอง ถูกดึงจนตึงไปหมด ภรรยาที่ภายนอกดูเย็นชาพูดน้อย แต่ในใจกลับพูดไม่หยุด เป็นคนช่างพูด นี่เรียกว่าได้หนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่านะ ผมหัวหมุนไปหมด ถูกเสียงรบกวนจนคิดอะไรไม่ออก ผมอดไม่ได้ที่จะพูดว่าคุณเงียบก่อน แล้วโลกก็เงียบลงทันที ผมรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ ผมเงยหน้ามองสาวน้อยตรงข้าม ในดวงตาของโจรั่วหานมีความน้อยใจ เม้มปากแล้วพูดเสียงเบาว่าฉันไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย แต่ทว่าวินาทีต่อมาในใจก็เริ่มอีกสามีดุจัง แต่ตอนดุก็หล่อดีนะ ฉันอยากจะยอมเป็นทาสเลย โจรั่วหานเธอนี่มันโรคจิตจริงๆ แต่ถ้าเป็นสามีก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่สิผมงงไปหมดแล้ว ทำไมถึงมีรสนิยมแบบนี้ด้วย ทำให้ผมตกใจจนพูดไม่ออกอีกครั้ง พระเทพธิดาผู้เย็นชาในใจผม ภาพลักษณ์ศาสตราจารย์ พังทลายลงเร็วไปหน่อยในวันเดียว ตอนนี้โจรั่วหานมองผมที่ทำหน้าไร้อารมณ์ จ้องมาที่เธอตรงๆในใจก็รู้สึกประหม่า คิดว่าคืนนี้ตัวเองรีบร้อนเกินไปหรือเปล่า เปิดเผยอะไรออกไปไหม ไม่งั้นคืนนี้สามีจะดูแปลกๆทำไม ในที่สุดผมก็เปิดปาก ขัดจังหวะความคิดฟุ้งซ่านของเธอ อธิบายก่อนว่าที่ผมอยากหย่า ไม่เกี่ยวกับนางจิ้งจอก ผมแค่ วันนี้อยากจะคุยกับคุณเรื่องปัญหาระหว่างเรา ที่ผมเสนอเรื่องหย่าเพราะเราเคยพูดกันไว้ก่อนแต่งงาน ว่าถ้าอยู่ด้วยกันไปหลายปีแล้ว ยังไม่มีประกายไฟระหว่างกัน หรือใครคนหนึ่งเจอคนที่ชอบ ก็จะหย่ากันตอนที่เสนอเรื่องหย่า ผมนึกว่าที่คุณตกลงเร็วขนาดนั้น ก็เพราะรู้ว่าระหว่างเราไม่มีประกายไฟ และในใจคุณก็ยังมีคนในใจอยู่ไม่ใช่เหรอ พอได้ยินแบบนั้นสีหน้าของโจรั่วหานก็ยิ่งเย็นชาลง ในดวงตาซ่อนอะไรบางอย่าง งั้นที่คุณหมายความคือในใจคุณมีคนอื่นแล้ว หรือว่าคุณไม่มีประกายไฟกับฉัน ที่ฉันรู้สึกนี่คือประกายไฟฝ่ายเดียว จะต้องเผาตัวเองให้มอดไม่เหรอ สามียังไม่รู้สึกอะไรเลยแย่จัง ผู้หญิงสวยๆอย่างฉันไม่มีเสน่ห์เลยเหรอ ผมถอนหายใจแล้วพูดว่า ผมนึกว่าคุณไม่มีความรู้สึกในใจผมไม่มีใคร สองปีมานี้ผมยุ่งกับงาน ผมนึกว่าความเรียบง่ายแบบนี้ คุณจะเบื่อ เพราะตอนที่เสนอเรื่องอย่างคุณก็ไม่ได้คัดค้าน แล้วผมก็ได้ยินมาว่าตอนมัธยมปลาย คุณเคยชอบรุ่นพี่คนหนึ่ง พอพูดถึงรุ่นพี่คนนั้นคนที่นั่งตรงหน้า หน้ากากเย็นชาก็เหมือนจะแตกออกทันที รอยแดงที่จางไปแล้ว ก็ค่อยๆกลับมาเริ่มจากที่คอ ลามไปถึงใบหน้า พอเห็นฉากนี้ ผมก็ลืมคำพูดที่เหลือ ไปหมดว่าจะพูดอะไร ประกายไฟแห่งความลังเลและความหวัง ที่เพิ่งจุดขึ้นในใจ ก็เหมือนจะดับลงทันที ปฏิกิริยาแบบนี้ยากที่จะไม่ทำให้ตัวเอง ตอนนี้ในใจของโจรั่วหานไม่มีใครแล้ว ผมถอนหายใจแล้วเบือนหน้าหนี ถ้าในใจคุณมีคนอื่น ก็ไม่จำเป็นต้องผูกมัดกับผม ผมรับไม่ได้ ที่ภรรยาของผมจะซ่อนผู้ชายคนอื่นไว้ในใจ ผู้ชายคนอื่น โจรั่วหานที่กำลังหน้าแดงอยู่ ได้ยินแบบนั้นก็ชะงักไป ตอนแรก เธอคิดว่าเขารู้ความลับเล็กๆของตัวเอง เลยคิดว่าท่าทางแบบนี้ของตัวเองดูโรคจิต เลยจะหย่า ทำไมตอนนี้ดูไม่ค่อยถูก ทำไมสามีถึงรับไม่ได้ล่ะ รุ่นพี่ที่อยู่ในใจฉัน ก็คือคุณไงไม่งั้นฉันจะเปิดเผยออกมาเลยไหม แต่ฉันอายนะ ตอนนี้ต้องฉวยโอกาสสารภาพรักเลยไหม แต่ว่านะ ถ้ารู้แบบนี้ใส่ชุดนอนเซ็กซี่กว่านี้ดีกว่า ฟังที่เธอพูดหมายความว่ารุ่นพี่คนนั้นคือผมเหรอ แต่ผมแก่กว่าโจรั่วหานสองปี โจรั่วหานเรียนมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศ เพราะงั้นเราสองคนไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันแน่นอน รุ่นพี่งั้นก็คือมัธยมต้นหรือมัธยมปลายสินะ แต่ผมมองหน้าโจรั่วหาน ตอนเด็กๆก็น่าจะหน้าตาน่ารัก เป็นไปไม่ได้ที่ผมจะไม่มีความทรงจำเลยสักนิด ผมกำลังจะเปิดปากถาม ก็เห็นโจรั่วหานลุกขึ้นยืนแล้ว ที่คุณเห็นว่าฉันไม่มีปฏิกิริยา เป็นเพราะที่โรงเรียนมีปัญหาเรื่องทดลองที่ต้องรีบกลับไปจัดการ ไม่มีบทพูด ฉันเลยต้องกลับไปทำงานค่ะ ส่วนรุ่นพี่คนนั้นเป็นอดีตไปแล้ว มือที่วางอยู่ข้างลำตัวสั่นเล็กน้อย วันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายจริงๆ ค่ะ ฉันคิดว่าปัญหานี้เราค่อยคุยกันทีหลังได้ คุณว่าไงคะ เช่นนัดเวลาคุยกันดีๆ ตอนนี้โจรั่วหานที่ภายนอกดูเย็นชา แต่ในใจกลับคิดว่า สภาพของตัวเองตอนนี้สารภาพไม่ได้ เสียภาพลักษณ์เกินไป ต้องหาเวลาที่เหมาะสมถึงจะพูดได้ ผมว่าบางทีผู้หญิง ก็มีเรื่องให้กังวลใจ แปลกๆแบบนี้เยอะจริงๆ ผมไม่เข้าใจแต่ก็เคารพ แล้วก็ตัวเอง ตอนนี้ ก็ต้องการเวลามาจัดการความสัมพันธ์ที่วุ่นวายนี้ อย่างน้อยตอนนี้ที่รู้คือ รุ่นพี่ที่โจรั่วหานชอบในใจ น่าจะเป็นตัวเอง ถึงแม้ว่าตัวเองจะจำไม่ได้ว่าเคยเจอเธอเมื่อไหร่ ผมพยักหน้างั้นอีกสามวันได้ไหมครับ พรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัดวันหนึ่ง โจรั่วหานพยักหน้ารับคำ แล้วจับชายเสื้อ พูดกับผมเสียงเบาว่างั้นฉันกลับไปพักผ่อนก่อนนะคะ ฝันดีครับผมก็พูดว่าฝันดีครับ มองโจรั่วหานที่ทำหน้าเรียบเฉย แต่ในใจกลับกรีดร้อง ค่อยๆเดินกลับห้องไป ดวงตาของฉันว่างเปล่าและฉันเอนตัวลงบนโซฟา เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งวันมันเหนือจริงเกินไป ผมได้ยินโจรั่วหาน เสียงในใจเริ่ม ก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังฝัน น่าจะไปหาจิตแพทย์ดีไหมนะ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก เสียงที่เรียกสามีคำแล้วคำเล่า มันช่างหวานจริงๆ